ขอและ The last one นะครับผม The last one เราจะจบ session วันนี้กันแล้วฮะกลับบ้านนอนกันดีกว่านะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับพี่เจเล่ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า
อย่าเลื่อนไม่ได้วะ
อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ขอให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับว่าผมเนี่ย
อย่าเลื่อนไม่ได้
มีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ เพราะว่าตัวท่านตัวผมเนี่ยได้มีเพื่อนนะครับที่ไปปฏิบัติราชการอยู่ที่สถานการณ์ที่ไม่ปกติตามชายแดนของไทยกัมพูชานะครับ ก็เดี๋ยวมีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นการแนะนำตัวสั้นๆนะครับ คือกับผมนะครับ ร้อยโทณัฐกิจทั่งทองนะครับเอ่อ First Lieutenant ณัฐกิจทั่งทองนะครับเอ่อ you can call me เจเล่นะครับ เจเล่ Sideway Thinker นะครับ ก็กลุ่ม Sideway Thinker นะครับ เป็นกลุ่มที่สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อที่อยากที่จะเป็นการรวมตัวกันของคนที่มีหัวคิดที่อยากที่จะทำอะไรให้สังคมนะครับ เกิดสิ่งที่แตกต่างนะครับ แล้วก็ให้มีอิสระนะครับ สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ โดยที่ทำอย่างสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งในโครงการนี้นะครับ ผมก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากพี่ฝ้ายนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ตัวผมเองนะครับ เป็นนักบินทหารบกนะครับ เป็นจบมาจากศิษย์การบินที่ หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นนักบิน Fixed Wing นะครับ Fixed Wing นี่ครับนี่ นี่นะครับ ก็เป็นรูปที่ผมขับเครื่องบินเป็น Cessna หนึ่งแปดสอง นะครับ ณ type ปัจจุบันของผมนะครับ โอเค ช่องทางการติดตามนะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ ใน TikTok นะครับ หรือว่า Instagram นะครับ เข้าไปติดตามได้ แล้วก็มีอะไรก็สอบถาม อยากที่จะพูดคุย อยากที่จะดูผมเต้น หรือว่าอยากที่จะดูสิ่งต่างๆนะครับ ก็เชิญติดตามนะครับ อ่าอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยัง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 อ่า อันนี้นะครับ นี่ นี่ เนี่ยมันเป็นภาพที่ผมเนี่ยเห็นทีไรแล้วผมก็รู้สึกดีใจทุกทีนะครับ เนี่ยเป็นอันนี้เป็นเครื่องบินฝึกของผมนะครับ เป็น Cessna หนึ่งเจ็ดสอง ที นะครับ Skylane นะครับ อ่า ส่วนที่ผมได้ฝึกบินนะครับ นี่ตัว Six Pack นะครับ มันก็จะดูเก่าหน่อยนะครับ โอเค อ่า มันก็จะดูค่อนข้างที่จะเก่าหน่อยนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะฝึกให้ตัวกับผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นศิษย์การบินรุ่นเดียวกันนะครับ จบมาแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นนักบินประจำกองพร้อมรบได้นะครับ ซึ่งเนี่ยที่ที่ดูมาเนี่ยมันก็จะมีซิกแพคเครื่องฝึกนะครับ ซึ่งเครื่องบินลำนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะทำการปลดประจำการคาดว่านะครับ ภายในปีนี้นะครับ ซึ่ง ในภาพนะครับ มันก็จะเป็นหน้า cockpit ที่ผมเนี่ยได้ทำการฝึกบิน solo flight นะครับ ไปที่นครสวรรค์นะครับ ก็เป็นภาพใดที่ ชอบมากนะครับ ผมก็เลยอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ มี feeling เดียวกันว่าเวลาที่เราได้ ทำสิ่งใดนะครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็ ทำอย่างมีสตินะครับ แล้วก็ทำอย่างมี ความนึกคิดตรึกตรองนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถไป landing ได้อย่างปลอดภัยนะครับ อ่า นี่ครับนี่ภาพนี้นะครับ ผมคิดว่าทุกท่านก็ได้เคยเห็นนะครับ อันนี้มันเป็นภาพที่หดหู่มากนะครับ ที่มันเกิดขึ้นที่ แนวชายแดนนะครับ สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ ทุกคนนะครับรู้สึกหดหู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะสื่อขึ้นมาก็คือ คุณยายนะครับ น้ำตาไหลนะครับ ผ้าไหมเกือบแสน หายตอนอพยพ สงครามนะครับ มันไม่ทำให้ใครที่เขา เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ดีนะครับ ก็ แม้กระทั่งผ้าไหมนะครับ ที่คุณยายเนี่ยมองว่าเป็นสิ่งที่มีค่านะครับ หรือแต่ละคนที่อาจจะมีสิ่งของมีค่าที่ต่างกัน บางคนอาจจะมีทอง บางคนอาจจะมีเงินสด หรืออาจจะมีที่ดิน ซึ่งสงครามเนี่ยมันทำแม้กระทั่งให้ผ้าไหมของคุณยายเนี่ยหายไปตอนที่อพยพเนี่ย แต่สุดท้าย คุณยายก็ได้ พบแล้วว่าผ้าไหมที่คุณยายได้ทำหล่นหายเนี่ยครบทั้ง ห้าสิบหกผืนนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ผมอยากจะกล่าวขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับการที่เราได้ เก็บ สิ่งของ เก็บเงิน เก็บสิ่งที่เรา คิดว่ามันมีค่าที่สุดเนี่ย เก็บมันเอาไว้ และเรารักษามันเอาไว้อย่างดีนะครับ และเราสามารถนำมันนั้นติดตัวไปได้ แม้กระทั่งอพยพหรือเดินทางออกนอกประเทศ ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าเราได้มีการเก็บ เงิน เก็บสิ่งที่เราคิดว่ามีคุณค่าไว้เนี่ย เก็บไว้กับตัว แล้วก็ไม่ทำให้มูลค่านั้นอ่ะมันเสื่อมไปได้ ผมคิดว่า มันดีมากนะครับ ซึ่งนี่ ภาพที่เห็น หดหู่มาก อ่า และจากนั้นนะครับก็คือเป็นภาพที่ผมยืมมาจากกองทัพบกนะครับ ก็จะสดุดีนะครับ แต่ทหารกล้านะครับ แล้วก็ประชาชนนะครับ ทุกท่านที่ ได้สูญเสียชีวิตนะครับ จากเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผม เอ่อ อยากที่จะสื่อมาเนี่ยคือ จากภาพบนเนี่ยภาพบน นี่นะครับ อันนี้ เป็นสงครามเวียดนามนะครับ เครื่องบินที่เห็นเนี่ยเป็นฮิวอี้ เป็นเฮลิคอปเตอร์ ปีกหมุนที่ทำการคิดค้นออกมาเนี่ยในช่วงสงครามเวียดนามนะครับ สมรรถนะของมันเนี่ยสามารถที่จะ บรรทุก หมู่ปืนเล็กเข้าไป ลำเลียงได้ทุกสมรภูมิ แม้กระทั่งป่าเขา แม้กระทั่งริมชายหาดนะครับ หรือว่าจะติดอาวุธปืนกลนาปาล์มนะครับทำได้ ซึ่ง มันคือสงครามตัวแทนครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้น อยู่ นอก อาณาเขตของ ประเทศที่ รบนะครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศเวียดนามนะครับ สิ่งที่อยากจะสื่อเนี่ยคือ เราไม่อยากให้ประเทศเราเนี่ยกลายเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ย จากที่กองทัพภาคที่สองหรือกองทัพบกหรือสื่ออื่นๆของรัฐเนี่ย ได้กล่าวขึ้นมา เขาบอกอยู่แล้วว่า มันมีภัยคุกคาม ที่มาจาก ประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าจะเป็นประเทศมหาอำนาจก็ตาม อาจจะมีสงครามโดรนมีสงครามข่าวสาร หรืออาจจะเป็นสงคราม ไอ โอ สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ ใหม่ ทำให้ประเทศชาติเราเนี่ย เกิดความไม่สงบ เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกๆคนเนี่ยต้องตระหนักเอาไว้นะครับว่า มันจะปะทะกันได้ตลอด สิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมตลอด แม้กระทั่งเราใช้ชีวิตอยู่ใน ประจำวันทั่วไป แม้กระทั่งเราขับรถ ออกไปเที่ยวเมย่า ออกไปเที่ยววอร์มอัพ หรือว่าเรากลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเรา ได้มีการ เก็บ สิ่งของ เก็บมูลค่า ดูแลรักษาเงิน รักษาอำนาจทางการตัดสินใจของเราเอาไว้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะดีมากนะครับ อ้าว โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบประเมินนะครับ แบบประเมิน เดี๋ยวผมก็อาจจะรบกวน แต่ว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาตรงนี้อีกทีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะกล่าวไปเนี่ยก็คือ ทางผมเนี่ยครับได้สร้าง community ขึ้นมานะครับ อยากที่จะชักชวนนะครับ ทาง ผู้รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็น้องๆมมหาลัยราชภัฏ เชียงใหม่นะครับ ได้เข้าร่วมกับทาง community นี้นะครับ ซึ่ง ที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็จะมีทางพี่เอ็ดดี้ที่มาจากอิสระดี ลานกองมัน หรือว่าจะเป็นพี่ๆไลท์ชิฟนะครับ ทุกๆอย่างเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ Bitcoiner นะครับ และ ถ้าเกิดว่า หลายๆคนเนี่ยอยากที่จะสอบถาม หรือว่าอยากที่จะพูดคุยกับ อาจารย์ตั้มพี่ชิด หรือพี่ฝ้ายอยากจะพูดคุยเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ทำได้ เพราะว่าจากที่ พี่เนี่ยได้ไป ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วเนี่ย จากที่เขาได้มีการเตรียมที่จะไปฝึกงาน ผมคิดว่าการที่เราอยากจะเจอ ใครหรือว่าอยากที่จะพบเจอใคร มันเป็นสิ่งที่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ได้มี connection เราอาจจะเป็นแค่ตัวเล็กๆ เหมือนกับผม เป็นแค่เจเล่ Sideway Thinker แต่ว่าผมเนี่ยได้รู้จักกับทางพี่ซุป ได้รู้จักกับทางอาจารย์ขิง หรือแม้กระทั่งรู้จักกับทางพี่จิมมี่ รู้จักพี่ฝ้ายเนี่ย เราก็กลายเป็น community เราก็กลายเป็นเพื่อนกัน เราก็ได้กลายเป็น กลุ่มเดียวกัน มีอะไรเราก็สามารถที่จะพูดคุยทักทาย และถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องที่เราอยากจะพูดคุยเราก็สอบถามกันได้นะครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้มีการเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ที่ มันจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่า เขายก เหตุการณ์ไม่สงบจาก ทางชายแดนกัมพูชา กลายมาเป็นชายแดนทางเหนือ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็ไม่อยากจะให้ทุกๆอย่างมันเลวร้ายไปอย่างนั้นนะครับ ก็ สิ่งที่ ได้กล่าวเข้าไปเนี่ยก็คือนี่มันก็จะเป็นภาพแบบนี้ เราก็ไม่อยากให้มันกลายเป็นแบบนี้นะครับ ทุกๆคนก็ไม่อยากให้มันเกิด แต่อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เตรียมพร้อมนะครับ แต่ว่ากองทัพบกเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ที่คอยรักษาอธิปไตย คอยดูแลนะครับ แล้วก็ มีการระมัดระวังนะครับ โอเค จบแล้วครับอ่ะมีอะไรครับ
เดี๋ยวไม่แป๊บนึงฮะ เฮ้ยชึกชึกชึก
อ๋อ
อ๋ออะไรอ่ะ อ๋อเอ่อ invite line invalid ไอตัวเนี้ยเหรอ ตัว Discord ใช่ไหมครับ
โอเค
invalid ติดเลย หมดยุ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะส่งทาง
Amplify ปิดเลย
พี่ฝ้ายอีกทีนะครับอ่าเดี๋ยวรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยตอบแบบประเมินนะครับ แล้วก็ ขอบพระคุณนะครับ ทางอาจารย์ทางน้องๆนะครับ ที่ได้ ให้การเสียสละเวลาในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับฮีโร่ของเราด้วยค่ะ
โอ
ร้อยโท้เจเล่ของเรานะคะ เปิดไฟได้เลยนะคะ